ฟ้าไม่เคย โฟกัสให้ใครถูกหวย เพราะฟ้ารู้ว่ามันไม่ใช่การพัฒนา being คำว่าพัฒนา being การเป็นก็คืออะไรรู้ไหมคะ คุณต้องทำซ้ำได้ คือเอ่อนักเรียนฟ้าชอบถูกหวย แต่ฟ้าไม่เคยถูกหวย เพราะอาจจะแบบบล็อกความเชื่อตัวเองอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่ฟ้าไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการแบบถูกหวย คือถ้าคนจะถูกกับฟ้าก็แบบยินดีด้วยมากๆเลยนะ คือฟ้าไม่ได้ขอให้ถูกหวยเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเวลาคุณถูกหวยอ่ะ คุณไม่ได้แบบเป็น being ของคุณจริงๆ ถ้ามันเป็น being ของคุณจริงๆ คุณจะต้องเกิดการ copy และทำซ้ำได้ คุณต้องรู้ว่าแบบ ต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งนั้นซ้ำได้อะแต่ถูกหวยคุณคุมไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าได้ก็คือยินดี แต่มันมันไม่ยั่งยืนนะคะ เราก็เห็นอยู่ว่าแบบหลายๆคนพอได้เงินเราก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เพราะว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนการเป็นของตัวเขาเอง เขารู้แต่วิธีการใช้เงิน แต่เขาไม่รู้วิธีการที่จะขยายเงินหรือว่าจัดการเงิน สุดท้ายเขาก็รู้แต่ใช้อะมีหมื่นก็ใช้หมื่น มีแสนใช้แสน มีล้านใช้ล้าน เพราะว่ารู้วิธีเดียวคือวิธีการใช้แบบเนี้ย เก็ตใช่ไหมคะ